ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาถุงเงินกับบุญมีออกกำลังกายค่ะ อยู่แต่ในบ้านช้างเครียด ต้องพาเดินออกกำลังกายไปกินด้านนอกค่ะวันนี้ สวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน หากินอาหารข้างนอกค่ะ กินหญ้าตามป่า ตอนนี้หญ้าก็แห้งหมดแล้ว เดี๋ยวพาถุงเงินกับบุญมีเดินออกกำลังกายด้วยค่ะ
ครับก็ตอนนี้คุณยาย เอาช้างไปผูกนะครับตอนนี้ให้ผมถือโทรศัพท์ให้ ตอนนี้ถ่ายช้างกินหญ้าอยู่นะครับ นานๆจะได้เอาช้างออกมาผูกกินหญ้าทีหนึ่งครับ ให้เขาได้สดชื่นได้อยู่กับธรรมชาติ หญ้าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แต่แห้งตายนิดนึง อันนี้ถ่ายบุญหมีคุณยายมาแล้วให้คุณยายถือโทรศัพท์ถ่ายต่อนะครับ
มีแต่หญ้าแห้งวันนี้ <laughs> พาบุญมีมากินหญ้าด้านนอก หญ้าตายหมดแล้ว
วันนี้จะพาบุญหมีกลับบ้านแล้วนะครับ ถึงเวลาตอนเย็นแล้วนะครับ เอามาผูกตั้งแต่เช้า กินจนอิ่มแล้วนะครับ เราผูกในป่า หญ้าเนี่ยไม่ค่อยเขียวนะครับ เพราะว่ามัน เริ่มแห้งไม่มีฝน แต่ก็ยังพอให้ช้างกินได้อยู่นะครับ เขากินไม่เลือกนะครับเดี๋ยวเขากินดีมากเลย กินอย่างอร่อยอร่อย ให้คุณยายคุยต่อนะครับ
ไปถุงเงินเดินตามบุญมีไปกลับบ้านร้อนแล้วไปกินน้ำ ไปเล่นน้ำอาบน้ำที่บ้านร้อนแล้ว กลับบ้านก่อนสวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วนะครับ ตอนนี้คุณตากอดหญ้ามาให้ ช้างกิน คุณตาคุณยายเลี้ยงช้างดีมากเลยครับ ไม่มีผอมเลยครับอ้วนอ้วนทุกเชือก เลี้ยงดีครับ คืนก็จะมีการให้น้ำให้หญ้า ลงมาดูครับ เผื่อเขาหิวน้ำ ก็ฝากกดติดตามช่องพังถุงเงินบุญหมีด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบขอบคุณครับ